สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านและก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัว วันนี้อยู่ในครัวนะครับ ผมจะมาทำกับข้าวเมนูง่ายๆที่เรากินกันบ่อยๆนะครับ นั่นก็คือผัดกระเพราปลาหมึกนั่นเองนะฮะแต่ว่าปลาหมึกที่ผมเอามาผัดมันเนี่ยมันเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับ ซึ่งผมไปแมคโครเมื่อเช้า มันอยู่ใกล้บ้านไง อยากหาวัตถุดิบอะไรมาทำก็แวะแมคโคร เพราะว่ามันมีทุกอย่างเลยเนาะ ราคาก็ถูกด้วย ที่เห็นอยู่พันมืออยู่ตรงเนี้ย อันนี้โดนมีดบาดนะ ไปปอกมะม่วงนะครับ ไปปอกมะม่วงแล้วก็แงะแงะจืดเข้าไปโอ้ลึกอยู่นะครับ ก็เลยอาจจะต้องเห็นอย่างเงี้ยวันสองวันนะหรืออาจจะหลายคลิปหน่อย หมอบอกว่าอย่าให้มันโดนน้ำนะ อันนี้เตือนตลอดนะ เตือนคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านตลอดว่าระวังมีดนะเวลาทำกับข้าวอย่างงู้นอย่างนี้ ตัวเองโดน <laughs> บางทีเนี่ยเขาบอกว่าอะไรนะ เจ้ากรรมนายเวรตามทัน บางทีมันก็มาในรูปแบบเมีย ใช้ไงพ่อพ่อปอกมะม่วงให้แม่หน่อยสิเนี่ยโดนเลยอะ่ะ บางทีเจ้ากรรมนายเวรก็มาในรูปแบบภรรยา <laughs> เนาะแซวเล่นแซวเล่นนะครับ มันเป็นความเขาเรียกว่าอะไรประมาทของเราเองละ อันนี้ต้องระวังเนาะ เห็นผมเป็นตัวอย่างละ วันนี้จะทำกะเพราปลาหมึกนะครับ ซึ่งไปซื้อปลาหมึกที่แมคโครเมื่อเช้าอย่างที่บอกมา เนี่ยนะครับ มันเป็นหนวดปลาหมึกยักษ์นะ เดี๋ยวจะให้ดู เดี๋ยวจะเอาใส่กระมัง มันกิโลกรัมละ 140 บาท ผมซื้อมา 7 ขีดเนาะ 0.71 กิโลเนี่ยก็ประมาณ 7 ขีดนั่นแหละ100 100 บาท 50 ตังค์นะครับ ก็ได้เยอะนะ หนักมากอะ่ะ แค่100นะครับ เดี๋ยวเอามา เดี๋ยวให้ดูนะใส่กระมังกัน ไม่ค่อยกล้าใช้มีดเลยเดี๋ยวนี้อุ้ยเป็นกลัวไปเลยอะ่ะ กลายเป็นเดชไอ้ด้วนไปเลยอะเดี๋ยวต้องใส่ถุงมือนะครับ ถุงมือพลาสติก อาจจะดูน่ารำคาญหน่อยแต่ว่าหมอสั่งมา กลิ่นคาวเนาะ นี่อ่ะโอ้โหเมือกเต็มเลยครับ เนี่ยใหญ่ไหม อันนี้ก็คือ100เดียวนะเนี่ย เส้นเนี่ย100นะครับ ก็ยังสดใหม่อยู่ยังแข็งอยู่ หนังไม่ค่อยลอกเท่าไหร่ นะครับ เดี๋ยวผมจะเอาไปล้างเกลือนะครับ บางทีเขาบอกว่าล้างน้ำส้มสายชูก็ได้ แต่ว่าผมไม่ชอบกลิ่นน้ำส้มสายชูมันดูฉุนๆนะครับ เราจะเอาไปล้างน้ำเกลือสัก 2-3 รอบแล้วกัน ล้างน้ำเปล่าให้มันแบบความคาวมันน้อยๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวผมขอล้างหลายๆรอบนะครับ อันนี้อาจจะมีเสียงปั๊มน้ำดังเข้ามาหน่อยนะ มันแบบ เป็นปั๊มน้ำเนาะ มันก็จะดังรบกวนนิดนึงนะครับ เราจะล้างจนเหมือนกับว่ามันแบบ กลิ่นอาหารทะเลอ่ะก็รู้อยู่เนาะว่ามันเป็นแบบกลิ่นคาวปลาหมึกอ่ะ มือก็ต้องระวัง เกลือเกลือเกลืออ่ะ ขยำเอาเมือกมันออก มืออีกข้างหนึ่งใช้ไม่ได้ไง <laughs> กลายเป็นเดทไอ้ด้วนแล้วตอนนี้ นี่ครับล้างมาเรียบร้อยละหายคาวไปหน่อยนึงแต่ยังมีกลิ่นอยู่นะเดี๋ยวผมว่าจะเอาไปลวกนะครับผมจะไปลวกน้ำร้อนสักนิดนึง เดี๋ยวขอลวกน้ำร้อนสักนิดหนึ่งนะครับ ให้น้ำมันเดือดซะหน่อย ระหว่างรอน้ำเดือดนะครับผมจะให้ดูว่าผัดกะเพราหนวดปลาหมึกผมใช้อะไรในการผัดบ้างนะครับอันนี้หนวดปลาหมึก7 ขีดเนาะล้างเรียบร้อยแล้วพริกแดงจินดานะครับอันนี้กี่เม็ดไม่รู้แหละเอาประมาณนี้แหละชอบเผ็ดๆกระเทียมนะครับกระเทียมจีนนะครับกะเพรานะครับปลูกไว้ที่หน้าบ้าน2ต้นเองนะครับกินแทบไม่ทันก็คือแบบถ้าใครมีบ้านนะปลูกแค่ 2-3 ต้นก็พอแล้วนะครับมันพอกินตลอดเลยอะไม่ต้องไปซื้อบ่อยๆด้วยถ้ามาเก็บในตู้เย็นมันก็เหี่ยวเนาะเนี่ยเวลาจะใช้กินเมื่อไหร่ก็เอามา ผัด สบายเลยเอามาทำกับข้าวสบายเลยครับเครื่องปรุงอื่นๆก็ไม่มีอะไรมากนะครับเป็นน้ำมันอันนี้ซีอิ๊วขาวน้ำมันหอยเนาะมีน้ำปลา พริกไทยนะครับรสดีน้ำตาลแล้วก็ผงชูรสแค่นี้นะครับน้ำเดือดแล้วผมก็จะเอาลงไป ลวกแป๊บหนึ่งคือผมไม่ชอบให้มันคาวอ่ะมันหดไม่เป็นไรแต่ผมไม่อยากให้มันคาวอ่ะผมไม่ชอบ หนวดใหญ่จริงๆ เอาให้มันแบบสลดสักพักหนึ่งเนาะมันจะได้แบบ ผมคิดว่ามันจะได้ผัดง่ายๆด้วยครับแล้วเวลาเขาเรียกอะไรนะผัดปลาหมึกแล้วมันน้ำมันเจิ่งมันก็ไม่อันนี้เนาะมันก็ไม่อร่อยไม่เข้มข้น เนี่ยเห็นปะน้ำมันเพิ่มขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะแสดงว่าน้ำที่อยู่ในตัวปลาหมึกอะในหนวดปลาหมึกมันออกมานะครับถ้าเราไม่ลวกก่อนผมคิดว่าถ้าเราเอาไปผัดอะมันก็จะทำให้น้ำเจิ่งขึ้นมา เหมือนผมเคยเอาหนวดปลาหมึกครั้งที่แล้วไปผัดอะรู้สึกว่ามันจะโอเคแล้วนะ ประมาณนี้เนาะ ปิดแก๊ส หลังจากลวกเสร็จแล้วมันก็จะเป็นประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะซอยให้มันเป็นชิ้นเล็กๆนะครับ สำหรับเอาไปผัดตอนนี้ต้องใช้ครีมช่วยละนะครับมืออีกข้างไม่ถนัดละ ก็เป็นชิ้นให้มันพอดีคำแล้วกันเนาะแบบ เผื่อมันหดด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เดี๋ยวผมจะซอยให้หมดนี่ก่อนนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ก็ได้เยอะอยู่นะครับหดนิดหดหน่อยก็เหลือประมาณนี้แหละเดี๋ยวมาโขลกพริกกับกระเทียมนะครับกระเทียมอันนี้เอาเปลือกออกบ้างไม่เอาออกบ้างตั้งใจนะครับไม่ได้ขี้เกียจนะ <laughs> คืออยากจะให้มันมีติดเปลือกบ้างอะไรเงี้ยนะใส่เข้าไป โขลกเลยครับ ผมก็จะเอาละเอียดประมาณนี้เนาะไม่ต้องอันนี้มากนะครับ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็ใส่พริกไป ตามด้วยหมึกเลยนะครับ ผมจะผัดให้มันหดนิดนึงนะ ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะครับ ซอสหอยนางรม น้ำปลานิดหน่อย รสดี ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำตาลสัก2ช้อนชา พริกไทย สุดท้ายก็กะเพราเนาะ อันนี้ขนาดว่าเอาลวกน้ำไปบ้างแล้วนะครับ น้ำมันยังเยอะอยู่นะ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับผัดกะเพราหนวดปลาหมึกยักษ์นะครับน้ำอย่างกับน้ำท่วมทุ่ง <laughs> อันนี้ขนาดไปลวกมาแล้วนะน้ำมันยังเยอะอยู่เนาะ โอ้มันร้อนด้วย เดี๋ยวจะชิมให้ดูว่าที่ผมปรุงไปเมื่อกี้มันโอเคไหมมันเค็มไปหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อกี้ที่ผมปรุงไปโอเคเลยครับ ไม่ได้เค็มไม่ได้จืด นะครับแล้วก็เนื้อของหนวดปลาหมึกยักษ์เนี่ยมันกรุบๆเนาะใครที่ชอบกินปลาหมึกปิ้งปลาหมึกย่างเนี่ยมันจะมีหนวดปลาหมึกกับคางปลาหมึกอะไรอย่างนี้นะ ถ้าคางปลาหมึกมันจะคล้ายๆกระดูกอ่อนนะครับอันนั้นก็น่าเอามาผัดเหมือนกัน แต่ผมว่าหนวดปลาหมึกเวลาเอาไปลวกมาเสร็จแล้วก็มาทำอย่างเงี้ยโอเคเลยนะ ถ้าเราไม่ลวกก่อนอ่ะผมคิดว่าน้ำมันจะเยอะกว่านี้อีกเนาะที่จริงอ่ะผมว่าลวกนานกว่านี้อีกหน่อยก็ได้นะครับ มันจะได้แบบหดๆน้ำจะได้ไม่เยอะเนาะลองไปทำดูนะครับ อันนี้ไปหาซื้อได้ที่แมคโครนี่มีแน่นอนนะครับโลตัสใหญ่ๆก็น่าจะมีนะครับ ลองไปหาหนวดปลาหมึกมันราคาถูกนะครับ ถ้าใครที่ชอบทานปลาหมึกนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวยังมีเมนูที่จะเอาไปทำกับหม้อทอดไร้น้ำมันนะครับ แล้วก็รีวิวของใช้ภายในครัวภายในบ้านเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ไปละ <laughs> เจ็บมือ